จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณของเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนนะคะ สำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนก็เดินผ่านมาแล้วสองงวดนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแนวทางนี้ทางเราขอแนะนำต่อนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนที่เดินผ่านมาแล้วสองงวดนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนนะคะก็เริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งกันยายนมานะคะท่านผู้ชมมาถึงงวดนี้ก็ผ่านอีกนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนก็ผ่านมาอีกนะคะท่านผู้ชม แนวทางของเรานะคะเอาหลักร้อยบนนะคะบวกหลักสิบบนสองครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกหนึ่งบวกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะสำหรับตำแหน่งหลักสิบบนก็คำนวณได้เลขสามเลขสี่และเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนนี้ออกนะคะเก้าสามห้า เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้ข่าวตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกมาแล้วเก้าสามห้านะคะคืองวดวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางนี้ทางเราขอเดินต่อนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณด้วยกันต่อนะคะท่านผู้ชมว่าแนวทางหลักสิบบนของเรานี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักร้อยบนนะคะเลขเก้า เก้าบวกสามนะคะสิบสอง สิบสองบวกสาม สิบห้า สิบห้าบวกห้านะคะยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดนะคะได้แปดจากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจ้ะในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะ สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนที่เดินต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้วสองงวดนะคะหนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะให้เฮงรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ